สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันที่ 13 นะครับ มกราคม 2565 ครับ นะครับมื้อนี้นะครับบ่แม่นฝนตกนะครับเริ่มเป็นหมอกนะครับหมอกลง แทบบ่เห็นถนนเลยครับเนี่ย ถือว่าหมอกลงจัดเลยครับเนี่ยนะ ผมกับแลนบ่แทบบ่เห็นถนนนะครับเนี่ยต้องระวังนะครับแลนซา นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นถนนเลย นะครับ เช้านี้บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะครับเด้อ อ้าว เป็นเช้าวันที่ 13 นะครับมกราคม 2566 ครับ มื้อนี้บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับเด้อเดินทางบ่ได้เลยครับมื้อนี้ผมเดินทางมาประมาณ เดี๋ยวนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะครับที่ ตอนผมยืนอยู่นี่นะครับที่ผมยืนอยู่นี่คือ เป็นเขตอำเภอสหัสขันธ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมเดินทางจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับเพื่อจะไปอำเภอสหัสขันธ์ นะครับ เดินทางมานี่หมอกนะครับถนนหมอกรถมองไม่เห็นเลยผมต้องเข้าจอดที่ปั๊มนะครับนี่ นะครับภาคอีสานเรา วันนี้หมอกลงจัดเลยครับที่นี่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นอำเภอสมเด็จ อำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมอยู่ที่ปั๊ม น้ำมันพีทีนะครับ ที่อำเภอสหัสขันธ์ นะครับตำบลโนนแหลมทองนี่ หมอกเต็มนะครับวันนี้นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่า หมอกเยอะจริงครับขับรถมาเมื่อกี้นี่แทบมองไม่เห็นถนนนะครับก็ต้อง จอดที่ปั๊มนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะวันนี้หมอกลงจัดเลยครับหมอกถนนนี่มองไม่เห็นเลยนะครับ มาประมาณสัก 5:30 ผมมาแทบวิ่งได้ ประมาณ20 30 40นะครับเพราะว่าไม่เห็นถนนนะครับหมอก นี่ครับหมอกไม่ใช่ฝนนะครับแต่ครึ้มๆฝนจะตกแต่ว่าหมอกลงเยอะ นะครับ ก็ ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ <laughs> หมอกนะครับหมอก นี่ครับถนนเนี่ยครับถนนเนี่ยแทบไม่เห็นเลยครับผมมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 6 ตี 5:40นะครับวิ่งมามองไม่เห็นถนนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ยังไม่กล้าไปครับ หมอกลงจัดเหลือเกินนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ภาคอีสานนะครับ หมอกแบบนี้เห็นแต่ภาคเหนือนะครับ <laughs> แต่วันนี้เกิดที่ภาคอีสานนี่ครับ ผมซูมไปที่ถนนนะครับ ซูมไปที่ถนนให้พี่น้องดูถนนนะครับ หมอก นะครับ6 โมงกว่าๆจะ7 โมงแล้วผมยังไม่กล้าไปอีกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่วิ่งมาช้ามาก นะครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับ เพราะว่า ก็เลยมาจอดรถที่นี่นะครับ ที่ปั๊ม PT นี่ครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าหมอก ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ อันนี้คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสาน เช้าวันที่ 13 มกราคม นะครับ 2566 ครับ หมอกลงจัดมากครับ นะครับ ไม่ใช่ฝนนะครับ แต่เป็นหมอก ผมก็ไม่กล้า ผมจอดที่ปั๊มเลยนะครับ เพราะว่าวิ่งมาหาปั๊มก็เห็นปั๊มก็จอดเลย เพราะว่า หมอก นี่ครับหมอก เอา ดูป่านะครับหมอกจะเยอะแค่ไหน นะครับ เป็นด้านหลังปั๊มนะครับ เป็นสวนกล้วยนี่ <laughs> ไม่ใช่ฝนครับ แต่เป็นหมอก หมอกลงเยอะเลยครับ นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ตอนเช้าตี 5นี่วิ่งมานี่รถ20-40นะครับ วิ่งไม่ได้เลย ผม แทบคานมาครับ ผมจะไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับ คานมาเลย <laughs> รถท้องฟ้า นะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ใช่ฝนครับ เป็นหมอกนะครับ หมอกลง อ้าว ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแปลกๆนะครับ โลกของเรา นะครับ ทุกวันนี้โลกเรา มันมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ที่เร็วนะครับนี่ นะครับ เมื่อวานก็ไม่มีนะครับ แต่เช้าวันนี้เต็มไปด้วยหมอก นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บริเวณนี้คืออำเภอสหัสขันธ์นะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เขตรอยต่อกับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลโนนแหลมทองนะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น นะครับ ก็ จอดปั๊มนะครับ เป็นปั๊มน้ำมัน PT เพราะว่าผม ออกถนนไม่ได้นะครับ นี่มองไม่เห็นเลยครับ รถที่วิ่ง นะครับ นี่ครับเอาถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อมื้อนี้ หมอกลงจัด นี่ครับ ตามท้องนาตามนี่ไม่เห็นเลยขณะนี้6 โมงกว่าแล้วนะครับ จะ7 โมงแล้วก็ยังหมอกกันเยอะอยู่นะครับ นะครับ ดูด้านนี้ก็ได้ด้านออกถนนนะครับ ด้านออกถนนเป็นปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ นี่ครับ ถนนเอาซูมให้พี่น้องดูก็ได้นะครับ ว่าถนนจะเป็นยังไงนี่ครับ คือถนนนะครับ นี่เด้อ นี่ครับคือถนนแหละครับ ถนนเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยหมอกเต็มไปหมดนะครับ ผมก็ไม่กล้าออกไป นะครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคมนะครับ 2566 ครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกนะครับ แต่หมอกลงนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ภาคอีสานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ภาคเหนือ หมอกลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นที่ภาคเหนือนะครับ ตามหุบเขาตามอะไรจะเป็นหมอก นะครับทะเลหมอก แต่ที่นี่ภาคอีสานครับวันนี้ 13 มกราคม 2566 เต็มไปด้วยหมอกครับ ที่นี่คืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรอยต่อระหว่าง กับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ